เปิดกล่องรับซื้อเหรียญ เอฟ ซี เขตบางนา กรุงเทพมหานครส่งเหรียญมาขาย สวัสดีและยินดีต้อนรับบรรดาพี่น้องชาวนักสะสม ไม่ว่าจะเป็นท่านหญิงหรือท่านชายทุกคนทุกท่านนะฮะ คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย คุณพ่อคุณแม่เป็นพี่น้องบรรดาชาวนักสะสมอ่ะปะปายินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเลยเนาะ เข้าสู่ช่องของปะปาฮะคลิปวิดีโอนี้ปะปามาเปิดกล่องรับซื้อเหรียญเปิดกล่องรับซื้อเหรียญก็มีนักสะสมท่านหนึ่งท่านผู้ชมมาจากรู้สึกว่าจะเป็นเขตบางนาเนาะกรุงเทพมหานครส่งถึงช่องของปะปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณเอาละเรารู้รายละเอียดแล้วเราเปิดกล่องเลยท่านผู้ชมฮะพูดคุยกันไปเนาะพูดคุยกันไปเปิดกล่องกันไปปื๊ดอ่ะดูสิว่า เอฟ ซี เขตบางนามีเหรียญอะไรมาฝากช่องของปะปาโอ้โหตัดบรรยการซะขาดเลยท่านผู้ชมอะโหดมากๆเปิดผิดทางหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ปะปาเปิดผิดทางหรือเปล่าเอาละท่านผู้ชมฮะเรามาลุ้นไปด้วยกันเนาะเรามาลุ้นไปด้วยกัน อ่าอันนี้ท่านผู้ชมฮะเรียนคุณปะปาครับสวัสดีฮะว่าไงเอ่ยอ่าอันนี้ อ่าเป็นใบรายการเหรียญท่านผู้ชมฮะเป็นใบรายการเหรียญนะนักสะสมเขาส่งมาเนาะคงไม่ต้องดูแล้วล่ะเราดูของแท้กันไปเลยตรงนี้ก็ไว้ให้แอดมินเขาไปกำกับ กับจำนวนเหรียญ ประมาณนั้นโอเคฮะอ่ะไปดูกัน ดูเหรียญกันดูเหรียญกันท่านผู้ชมอันนี้ก็เป็นอ่า แผ่นรองท่านผู้ชมตรงนี้คืออะไรเอ่ยตรงนี้อ่าตรงนี้คืออะไรเดี๋ยวว่าปาเปิดให้ดูตรงนี้ก่อนนี่คืออะไรมีไหมดูดิมีไหมมีอะไรเอ่ยเรียเอ่ย โอ้โหท่านผู้ชมฮะอ่ะอันนี้ เดี๋ยวว่าปาเปิดให้ดูแล้วปาปาวางไว้ก่อนนะฮะปาปาจะวางนี้แคบไปนิดนึงอ่ะอันนี้เป็นเหรียญสิบบาทท่านผู้ชมเป็นเหรียญสิบบาทปีสามหนึ่งนะอ่ะอันนี้อ่ะเดี๋ยวดูกันทีเดียวท่านผู้ชมมาปาปาเอาออกจากกล่องก่อนเนาะเอาออกจากกล่องก่อนฮึบอืม เหรียญท่านผู้ชมฮะเหรียญบางเหรียญก็มีราคาซื้อขายเกินหน้าเหรียญค่อนข้างสูงบางเหรียญก็ ต้องคอยติดตามคลิปวิดีโอกันทียิบเลยท่านผู้ชมฮะนะเพราะว่าเหรียญบางเหรียญที่ปาปารับเข้ามานั้นรับเข้ามาในราคาวันนี้พรุ่งนี้อาจจะขาลงหวบเลยก็ได้ฉะนั้นปาปาอาจจะแจ้งราคารับซื้อเข้าไม่ทัน นะ อย่างวันนี้เปิดรับซื้อในราคาเท่านี้ แต่เหรียญเข้ามาปั๊บพรุ่งนี้ราคาท้องตลาดอาจจะร่วงปื๊ดเลยจากนั้นก็เห็นใจปาปานิดนึงนะครับบางครั้งราคาท่านที่ส่งมาตามหลังเนี้ยบางครั้งแอดมินเขาจะลดราคาลงบ้างอะไรบ้างแต่ถ้าเราประคองไว้ได้เราก็จะประคองอ่ะเอาละท่านผู้ชมฮะ ก่อนเข้ารายการเนาะเราเคย พูดคุยกันไปแล้ว <laughs> อย่าลืมท่านผู้ชมฮะอย่าลืมเนาะก่อนเข้ารายการก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องของปอปาด้วย โอเคเนาะขอบคุณมากๆฮะสำหรับ นักสะสมทุกคนที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ปอปาฝากขอบคุณณโอกาสนี้เนาะมาดูเลยท่านผู้ชมฮะ มาดูอันแรกเลยเนี่ยท่านผู้ชมฮะ วันนี้ปอปา ได้มาถึงสี่เหรียญนะทางด้านสภาพก็ ไม่ต้องดูด้านหน้าด้านหลังก่อนเลยนี่คือท่านผู้ชมฮะไม่ต้องอะไรมากเลยเหรียญสิบบาท อ่าเป็นปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดตรงนี้ก็ปล่อยไว้ก่อนเนาะดูเหรียญหลักๆท่านผู้ชมเพราะราคาเขาสูงนะราคาเขาสูงเนี่ยเราไปดูหลักๆเลยเพราะว่าตรงนี้อ่าเป็นด้านหน้าอย่างเดียวปาขอดูด้านในก่อนนะฮะ ก็ปาให้ดูคร่าวๆเฉยๆนะดูคร่าวๆเหรียญสิบบาท แพ็กกรมธนารักษ์ท่านผู้ชมว่าแพ็กเขียวนะอ่าเป็นปีพศอยู่ในนี้ก็จะเป็นปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดโอเคเนาะเนี่ยท่านผู้ชมฮะนะ เดี๋ยวปาจะไปตรวจสอบขอบอีกครั้งหนึ่งนะก็เขาตกลงกับแอดมินมาเรียบร้อยแล้วล่ะ ปาปารับซื้อค่อนข้างสูงก็เลยทีเดียวนะพอปาปารับซื้อสูงปั๊บก็ มีนักสะสมก็พยายามที่จะติดต่อส่งมาหลายคนหลายท่านเลยแต่ว่าตกลงราคากันไม่ได้เพราะปารับซื้อสูงสุดไปก็ในราคาเหรียญหนึ่งก็ท่านผู้ชมฮะสูงถึง สองพัน บาทเลยราคานี้จะอยู่ยืดยาวไปได้ขนาดไหนแต่ปาปาจะพยายามเก็บเหรียญรุ่นนี้ไว้ท่านผู้ชมฮะนะเพราะปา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 ว่าเห็นว่าเป็นเหรียญหายากอันดับที่หนึ่งไงนะก็ ก็พยายามไล่ไล่ท่านผู้ชมฮะไล่ซื้อในราคาที่ค่อนข้างสูงเลยนะค่อนข้างสูงกันเลยทีเดียวปาปาวางไว้ก่อนปาปา อ่ามาดูเหรียญที่สองท่านผู้ชมฮะนี่คือเหรียญสิบบาทเราได้กันมาสี่ สี่แพ็คเลยท่านผู้ชมฮะปีสามหนึ่งนะขอมาดูหน้าก่อนท่านผู้ชมฮะนี่ก็เป็นปีสามหนึ่งเช่นเดียวกันปาปาขออนุญาตเปิดให้ เอฟ ซี ดูด้วยเนาะ อันนี้ก็เป็นเหรียญสิบบาทปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดท่านผู้ชมฮะ อ่ะชัดเจนเนาะที่จริงสภาพเหรียญเขาสวยท่านผู้ชมฮะอู้หลุด <laughs> สภาพเหรียญเขาสวยนะสวยมากๆเลยใช้ได้เลยแหละพูดถึงสภาพผิวนะฮะนะที่เหลือก็จะไปติดไปดูกันที่ขอบเอาปาปาขอวางงี้ไว้ก่อนเลยนะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะปื๊ดเอาละท่านผู้ชมเดี๋ยวนะเดี๋ยวปาปาขอยกกล้องนิดหนึ่งเพราะไม่เต็มหน้าจออยากให้เห็นแพ็คของอ่า ปีสามหนึ่งท่านผู้ชมฮะตรงนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันดูเป็นรายการสุดท้ายแล้วก็จบไปเลยเนาะมาดูเหรียญที่สามท่านผู้ชมฮะเหรียญที่สามก็อยู่ในแพ็คของอ่าเหรียญสิบบาทปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดเช่นเดียวกันนะเพื่อเป็นการเสียเวลาท่านผู้ชมฮะก็ถือว่าเป็นเหรียญที่ถ้าดูจากสภาพผิวของเหรียญแล้วเป็นเหรียญไม่ผ่านการใช้งานท่านผู้ชมฮะก็ท้ายที่สุดก็ ถ้าไม่ถึงราคาขั้นเทพก็ไม่เป็นไรท่านผู้ชมฮะเพราะว่าเองก็แอดมินก็ตกลงกันแล้วนะปอป่าจะพยุงราคาขั้นเทพไว้ได้แค่ไหนเพราะช่วงปัจจุบันนี้ท่านผู้ชมนักสะสมเขาลุมจะจะไปยังไงท่านผู้ชมยังมีปัญหาเรื่องราคากันอยู่นะก็จะมีแต่คนติดต่อช่องของปอป่ามาเพราะปอป่านะเป็นช่องเล็กๆแต่ปอป่าก็ยอมรับว่ารับซื้อราคาค่อนข้างสูงกันเลยทีเดียวนะต้องยอมรับว่าสูงกว่าราคาท้องตลาดซื้อขายจริงกันเลยท่านผู้ชมนะก็ประมาณนั้น นี่คือเหรียญสิบบาทปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดเช่นเดียวกันท่านผู้ชมฮะ อ่ะเนี่ย ถือว่าเป็นสภาพผิวเหรียญที่ค่อนข้างสวยเลยนะที่เหลือปะปาก็อืมก็คงจะดูที่ขอบเท่านั้นเองนะแต่ถ้า ถ้าสภาพผิวเหรียญสวยๆอยู่ในแพ็คเดิมๆแล้วไม่มีการอันนี้ไม่ว่าเจ้าของเหรียญนะครับถ้าไม่มีการสับเปลี่ยนจากนอกนอกอื่นมาเลยเนี่ยนะก็ก็ก็น่าจะโอเคเอาละปะปาเดี๋ยวปะปาเก็บเองดีกว่าเนาะอันนี้ก็ได้เหรียญที่สามมาท่านผู้ชมฮะมาดูเหรียญต่อไปดูเหรียญต่อไปเป็นเหรียญที่สี่ฮะท่านผู้ชมฮะเราได้กันมาถึงสี่เหรียญเป็นเป็นครั้งแรกเลยท่านผู้ชมฮะที่นักสะสมเขาส่งเหรียญนี้มาฝากช่องของปะปาเอาละปื๊ด ชึบนี่คือเหรียญสิบบาทปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดท่านผู้ชมฮะนะก็โอ้โห วันนี้เรารับกันมาถึงสี่เหรียญเต็มเลยสี่เหรียญเต็มๆท่านผู้ชมฮะ เต็มไหมเต็มอ่ะโอเคเนาะ นี่คือเหรียญสิบบาทปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดสภาพใหม่สวยงามท่านผู้ชมฮะ เป็นเหรียญแพ็กจากกรมธนารักษ์ คือซองอะไรเขาก็ใหม่ดีหมดเลยนะพูดถึงแล้วใหม่ก็บอกว่าใหม่ดีก็บอกว่าดีท่านผู้ชมฮะแต่ป๊าป๊าก็ดูเพลินๆแต่ว่าเหรียญนี่อยู่ค่อนข้างสภาพใช้งานได้เลยท่านผู้ชมฮะสวย สวยถือว่าใช้ได้เลยนะก็โอเคเนาะเหรียญสิบบาทปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดเป็นเหรียญตัวติดผลิตน้อยหายากลำดับที่หนึ่งอย่าลืมนะท่านผู้ชมนะฮะนะอย่าไปหลงเล่นเหรียญ อื่นๆจนลืมเหรียญที่ติดอันดับที่หนึ่งนะฮะเพื่ออนาคตของตัวท่านเองแต่ปาปาก็ไม่ใช่ไม่ใช่บังคับนะไม่ใช่แบบดึงดูดนะฮะเพียงแต่ว่ายังไงซะ ถ้าเหรียญหายากลำดับที่หนึ่งไม่ติดสนามในวงการนักสะสมก็ นะไม่รู้จะพูดยังไงแล้ววันนี้ปาปารับมาถึงสี่เหรียญแต่ทางด้านราคาก็คอยดูว่าปาปาจะพยุงได้นานขนาดไหนท่านผู้ชมฮะนะ จะพยุงได้นานขนาดไหนปาปารับซื้อสูงสุดเลย สองพัน บาทโอเคเนาะแต่จะพยุงได้นานขนาดไหนก็ต้องคอยติดตามราคาตามท้องตลาดเลยท่านผู้ชมฮะนะปาปาก็ยังกังวลเรื่องราคาตามท้องตลาด อยู่เหมือนกันไม่ใช่จะไม่กังวลนะฮะการรับซื้อเหรียญที่ราคาสูงกว่าท้องตลาดเนี่ยโอ้โหไม่ไม่ใช่เรื่องเล่นนะปาปาบอกเลยนะฮะต่อปาปาเห็นว่าเป็นอันหายากอันดับที่หนึ่งนะ กว่าจะได้ สองพัน บาทจากปาปาก็ไม่ง่ายนักนึกออกไหมฮะก็ไม่ง่ายนักถ้าไม่สวยจัดไม่สวยจริงๆไม่ให้ปาปาพอใจเดิมๆจริงๆเนี่ยนะ ก็ได้ สองพัน บาทยากต้องเข้าใจนะฮะนะเพราะท้องตลาดซื้อขายเท่าไหร่ก็น่าจะรู้กันจุกจากค่อนข้างจะเป็นกันอย่างดีอยู่แล้วใช่ไหมฉะนั้นก็ แต่ไม่หรอกท่านผู้ชมปาปาทำไป ปาปาอาจจะ ดองทุน แต่ปาปาได้ความมั่นใจจากนักสะสมปาปาก็พอแล้วปาปาเองก็ยังไงอะก็คือหาเช้ากินค่ำอยู่แล้วฉะนั้นก็อาจจะมีขาดทุนกันบ้างพูดถึงแต่ปาปาไปทำอื่นค่าแรงปาปาก็ไม่เกิน สองสามร้อย อยู่แล้วปาปาผ่านสนามมาหมด <laughs> เรื่องการรับจ้างวันนี้เกิดมาทำช่อง YouTube แล้วก็แน่นอนท่านผู้ชมมาราคาเหรียญก็มีขึ้นมีลงอ่ะ ปอปาได้มาสี่เหรียญเป็นประวัติของช่องปอปาเลยฮะท่านผู้ชมฮะเพราะเป็นช่องเล็กๆกว่าจะมีคนไว้ใจแต่ปอปาก็ก็ดีใจนะฮะยิ่งนานวันยิ่งนานวันช่องเล็กๆ ปอปาสำหรับตัวปอปาเองถือว่าเริ่มคับคุณภาพคับช่องไปแล้วท่านผู้ชมฮะนะพรุ่งนี้จะยืนอยู่แม่นแค่ไหนหรือจะยืนแม่นยำไม่แม่นยำขนาดไหนแต่วันนี้ต้องจารึกไว้ปีกว่าๆนะปอปาดีใจที่มีนักสะสมเชื่อคำพูดของปอปาแล้วก็เชื่อในการรับซื้อเหรียญของปอปาหลายคนหลายท่านบอกว่า สุดยอดเลยอาจารย์ ปอปากล้ารับซื้อเหรียญชนิดว่าที่ผ่านมาเห็นสูงกว่าท้องตลาดเกือบจะมาตลอดเลยปีเต็มๆแต่ก็บอกไม่ละคุณนะ ถ้าไม่ไหวปอปาก็ลดราคาลงเหมือนกัน โอเคนะท่านผู้ชมนะมาต่อมาเราดูกันต่อท่านผู้ชมฮะจบละ หายากอันดับที่หนึ่งตรงนี้ปีสามหนึ่งท่านผู้ชมฮะโอ้วางเกลื่อนเลยตรงนี้เป็นเหรียญ สิบสตางค์ท่านผู้ชมฮะสิบสตางค์ ปื๊ดเลขหนึ่งหางยาว อ่ะเราได้กันมาสองเหรียญเป็นเหรียญหายากนะเป็นเหรียญหายากถ้าปกติธรรมดาแล้วก็จะเป็นเลขหนึ่งหางสั้นเนื้อทองเหลืองหรือว่าเนื้ออลูมิเนียมบอลนั่นเองท่านผู้ชมฮะแต่เนื้ออลูมิเนียมอลูมิเนียมบอลนั้นหาง่ายกว่านะอ่าหาง่ายกว่าเล็กน้อยสำหรับสิบสตางค์นะก็ปอปาก็ยังรับซื้ออยู่นะสำหรับสิบสตางค์ปีพศสองพันห้าร้อยเลขหนึ่งหางสั้นนะแล้วก็เลขหนึ่งหางยาวแบบนี้เนื้อทองแดงท่านผู้ชมฮะนะปอปาก็ยังรับซื้อกันอยู่เนาะใครที่มีก็สามารถติดต่อช่องของปอปาได้นะฮะสำหรับเลขหนึ่งหางยาวหางสั้นแล้วก็จะมีเนื้อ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 ทองแดงเหมือนกันแต่เป็นเลขหนึ่งหางสั้นท่านผู้ชมฮะนะปอปาก็รับซื้อนะฮะก็คือเดี๋ยวรุ่นนี้เดี๋ยวปอปามาทำคลิปแล้วก็ เหรียญรุ่นนี้น่าจะลึกไว้เดี๋ยวท่านผู้ชมฮะที่จริงเดี๋ยวปอปานำครบชุดมาให้ดูนะเดี๋ยวนะปอปาจะทำคลิปวิดีโอครบชุดให้ดูนะสำหรับสิบสตางค์เลขหนึ่งหางยาวเดี๋ยวก็จะทำตั้งแต่ห้าสตางค์ขึ้นมาเลยนะว่าที่จริงแล้วเหรียญชุดปีพศสองพันห้าร้อยเหรียญสตางค์เนี่ยท่านผู้ชมฮะนะตั้งแต่ห้าสตางค์สิบสตางค์ยี่สิบห้าสตางค์ห้าสิบสตางค์เนี่ยที่จริงแล้วเขามีกันกี่เหรียญกันแน่เดี๋ยวปอปามาทำคลิปให้ดูปอปาเดี๋ยวเดี๋ยวปอปาว่างๆกันท่านผู้ชมฮะก็เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งอันนี้ท่านผู้ชมฮะมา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 ดูกันเลย นี่คือเหรียญอ่ายี่สิบห้าสตางค์ใช่ไหมอ่ายี่สิบห้าสตางค์รัชกาลที่แปดอุ้ยท่านผู้ชมฮะ หยิบเยอะหลุดมือนี่คือเหรียญยี่สิบห้าสตางค์รัชกาลที่แปดท่านผู้ชมฮะ ลองลองทายซิว่ามีกี่เหรียญนะท่านผู้ชมฮะไม่ใช่ในน้อยเหรียญเลยนะเนี่ยท่านผู้ชมนะ fc ก็ส่งมาถึงมือปอปาแล้วปอปาทำไงก็ได้เนาะขอให้ครบตามจำนวนก็พอที่เหลือก็ไปคุยกับแอดมินเองนักสะสมท่านนี้ก็เคยส่งมาท่านผู้ชมฮะเขาส่งมานะเขาส่งมากี่ครั้งนะเนี่ยแล้วก็ส่งส่งเนี่ยเหรียญยี่สิบห้าตังค์รัชกาลที่แปดแล้วส่งมาบ่อยท่านผู้ชมฮะ มาทีมาอย่างเงี้ยมาเป็นแบบตั้งๆเลยแหละนะเขาส่งให้ปอปาเนี่ยมาเป็นตั้งๆเลยปอปาก็ฝากขอบคุณด้วยแต่ปอปาเสียเสียดายนิดนึงนะที่ราคาเหรียญไม่สูงนะ ราคาเหรียญไม่สูงก็ตามสมัยก่อนขายกันก็ ท่านผู้ชมฮะยี่สิบห้าสตางค์เนื้อดีบุกรูปแบบพระเศียรเล็กนี่ก็โอ้โหเมื่อก่อนก็ราคาก็สูงแต่พูดไปก็ใจหายท่านผู้ชมฮะนะเนี่ย ที่จริงถึงแม้จะพบเจอกันได้ขนาดนี้ถ้าท่านผู้ชมทางบ้านบางคนบางท่าน ก็อาจจะยังไม่เคยพบเจอก็ได้สภาพไม่ผ่านการใช้งานแบบนี้ ฟังปอปาบรรยายเหมือนไม่ตื่นเต้นใช่ไหมท่านผู้ชมปอปาฝากขอโทษนะวันนี้ปอปางานเยอะมากๆไม่ได้พักผ่อนเลยไม่ได้พักผ่อนเป็นเวลาเวลาท่านผู้ชมเมื่อคืนก็ตื่นกันดึกเลยเพราะว่าแต่ปอปาก็มีความสุขกับการทำงานท่านผู้ชมฮะงานอะไรที่เรามุ่งมั่นและตั้งใจทำ ก็นะอย่างน้อยๆก็ความมาตรฐานก็จะตามหลังมาเองโอเคเนาะเอาเราได้กันมาหลายเหรียญนะฝากบอกเจ้าของเหรียญนะปอปาพูดเหมือนวันนี้เหมือนไม่ไม่สนุกเลยใช่ไหม ปอปาง่วงนอนนะนะเหมือนรับเหรียญของนักสะสมท่านนี้มาแล้วนี่ดูไม่ไม่ตื่นเต้นเลยหายากลำดับที่หนึ่งที่จริงหายากหมดเลยเนี่ยท่านผู้ชมนะนี่ก็ไม่ใช่ว่าหาง่ายนะเพียงแต่นักสะสมเขาหันเหไปไปเล่นเหรียญหมุนเวียน ได้หลายชนิดราคานะที่เป็นเหรียญตามกระแสไงนะแต่ปอปาบอกว่าอย่าลืมเหรียญเหล่านี้นะท่านผู้ชมนะปอปาบอกไว้ก่อนนะ นะปอปาบอกไว้ก่อนเลย เนาะถ้าใช้คำว่าอนาคตแต่ถ้าเราไม่นึกถึงอนาคตก็ไม่เป็นไรนะเล่นเพื่อความสนุกสนานเล่นเพื่อซื้อขายหมุนเวียนใช้เงินไปหมุนเวียนกัน ในในชีวิตครอบครัวของเราก็ไม่เป็นไรนะก็เล่นเหรียญไปเรื่อยๆไปก่อนแต่ว่าถ้าเป็นไปได้ปอปาแนะนำอยากจะให้ดูเหรียญที่หายากไม่ว่าจะเป็นเหรียญอะไรเหรียญเก่าโบราณรัชกาลที่หกที่ห้าหรือว่าเหรียญรัชกาลที่เก้ารัชกาลที่แปดอะไรประมาณอะไรก็ช่างนะผู้ชมฮะเหรียญอย่างเงี้ยนะ โอเคไหมปอปาก็มีตัวอย่างให้ดูประมาณนี้แหละอ่ะอันนี้แล้วก็ติดเหรียญครุฑอีกสองเหรียญท่านผู้ชมฮะนะเหรียญครุฑสิบบาทครุฑธนาคารไทยแห่งแรกธนาคารไทยพาณิชย์เป็นเหรียญสิบบาทสองสีที่เรียกท่านผู้ชมฮะ เราได้กันมาอีกสองเหรียญนี่คือรายการเหรียญจากนักสะสมท่านหนึ่งเขตบางนากรุงเทพมหานครส่งเหรียญมาขายส่งจริงๆท่านผู้ชมฮะไม่มั่นใจว่าคลิปเนี้ยกล่องเนี่ยจ่ายไปหลายตังค์เลยแหละจ่ายไปหลายตังค์ท่านผู้ชมเห็นอย่างนี้เนี่ยท่านผู้ชมฮะนะ ลำพังสี่เหรียญนี้ก็ไม่ใช่น้อยๆแล้ว <laughs> โอเคนะฮะปอปาก็ยังเดินหน้าที่ถ้าปอปาขายยังไม่ได้กำไรท่านผู้ชมฮะปอปายังขายไม่ได้กำไรเลยเนี่ย ปอปาก็จะยอมเก็บไว้ก่อน นะ จะยอมเก็บไว้ไปเรื่อยๆสำหรับเหรียญที่เข้ามาแล้วนะแต่ว่าก็ต้องคอยดูว่าเหรียญถัดไปจากนี้ราคาจะอยู่ที่เท่าไหร่กันนะตอนนี้ปอปาบอกเลยว่า ราคาเขาขายออกเนี่ย ยังไม่เท่าปอปารับซื้อเข้าเลย นะแต่ปอปาปอปานี่คือไม่สนใจตรงนั้นเพราะปอปาที่ไม่สนใจไม่ใช่นะปอปาไม่ได้ว่าเลยนะฮะปอปาเห็นว่าเป็นหินหายากอันดับที่หนึ่งนะสักวันหนึ่งสักวันหนึ่งท่านผู้ชมฮะ ยังไงปอปาก็ได้ทุนคืนนะจะเป็นอีกสิบปีห้าปีสามเดือนสี่เดือนข้างหน้าท่านผู้ชมฮะปอปายังไม่ได้ทุนคืนอ่ะยังไม่ได้กำไรยังได้แค่ทุนคืนอยู่เนี่ยขายออกเนี่ยนะปอปาก็ยังไม่ขายแต่ใครมีกล้ามาถามหลังไมค์สู้กับราคานะ ปอปาไม่เอามากหรอกท่านผู้ชมนะ แต่ปอขอให้ปอปาได้กำไรถ้ากล้าสู้กล้าเล่นกล้านึกถึงอนาคต ไลน์มาถ้าได้ท่านผู้ชมไลน์หาแอดมินได้นะปอปาจะแบ่งให้ได้ถ้าถ้ายังขายหน้าใหม่แล้วราคาไม่ไม่เต็มพิกัดขายหน้าพีราคาไม่ได้กำไรเนี่ยปอปาก็จะขอเก็บไว้ก่อนปอปาไม่รู้ว่าปอปาจะฉลาดหรือไม่ฉลาดแต่ท่านผู้ชมอะปอปาจะเก็บไว้ก่อนถ้าหากไม่มีใครให้กำไรปอปาได้นึกออกไหมฮะเพราะปอปาเห็นว่าหายากอันดับที่หนึ่งถ้าถ้าเหรียญหายากอันดับที่หนึ่งไม่ไม่ประดับวงการได้แล้วเนี่ยท่านผู้ชมฮะเหรียญตามกระแสตอนนี้ก็อนาคตก็คิดแค่นั้นก็แล้วกันว่าตามกระแสที่เก็บกันไว้เยอะๆบางคนเก็บไว้ดองกำไรกันแบบชนิดว่า มหาศาลเลยเนี่ยท่านผู้ชมฮะสำหรับตัวปอปานะคำว่าอนาคตยังไงก็แพ้เหรียญทุกชนิดราคาที่ผลิตน้อยหายาก ก็ดูปอปาจะฟันธงผิดไหมแต่ก็ต้องให้ให้เวลาเข้าไปนานๆก่อนช่วงเนี้ยปอปาไม่มั่นใจว่าเหรียญตามกระแสเนี่ย น่าจะนิยมกันไปนานพอสมควร นะแต่ว่าโอ้โห คอยดูนะฮะเหรียญที่ผลิตออกมามากเนี่ยไปตกมือนักสะสมตาม หลายๆจังหวัดแล้วหลายๆพื้นที่แล้วเนี่ยตอนจะขายกลับเนี่ยปอปาว่าเอาเรื่องเลยแหละนะฉะนั้นก็ปอปาบอกเลยนะท่านผู้ชมนะนะ เล่นได้แต่ให้เก็บเหรียญ ปอปาไม่อยากให้ผิดหวังกันมากนะเพราะว่าตั้งแต่ต้นกำเนิดดึกดำบรรพ์มาก็ต้องเป็นเหรียญหายากนอกจากเหรียญเก่าโบราณนะก็ต้องเป็นเหรียญผลิตน้อยหายากใช่ไหมฮะเนาะก็ประมาณนั้นก็ปอปามาให้คำแนะนำเฉยๆอ่ะบางที อี พี ปอปาก็ต้องอาจจะให้คำแนะนำกันบ้างท่านผู้ชมฮะนี่คือรายการปอปามาเปิดเหรียญอ่ะ <laughs> มาเปิดกล่องรับเหรียญเปิดกล่องรับเหรียญจากนักสะสมท่านหนึ่ง จาก เขตบางนากรุงเทพมหานครท่านผู้ชมฮะปอปาฝากขอบคุณสำหรับเจ้าของเหรียญท่านนี้ด้วยนะก็ปอปาฝากขอบคุณจริงๆไม่ใช่ครั้งแรกที่ส่งมานะฮะนักสะสมท่านเนี่ยเคยส่งเนาะเคยส่งมาให้เหรียญเหรียญมาให้ช่องช่องของปอปาครั้งก่อนๆนั้นก็ส่งมาส่งมาเรื่อยท่านผู้ชมฮะหลักๆของเขาก็จะเป็นเหรียญรุ่นนี้เหรียญยี่สิบห้าสตางค์รัชกาลที่แปดท่านผู้ชมมาปีสองสี่รู้สึกสองสี่เก้าแปดเก้าใช่ไหมเนี่ยท่านผู้ชมฮะ ก็ประวัติเขาก็มีทั้งอืมก็ยาวไกลแน่แต่พูดไม่เป็นไรนะเนี่ยเขาส่งรูปแบบของพระเศียรเล็กมาให้สภาพไม่ผ่านการใช้งานจริงๆทุกครั้งที่เขาส่งมาจะต้องเป็นเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานจริงๆแต่ปอปาก็รู้สึกว่า อืมยังไงดีฮะก็เห็นใจหน้าที่ราคาเหรียญของเขานั้นไม่แตะเพดาน เนาะก็ต้องสู้กันไปก่อนนะท่านผู้ชมนะโอเคฮะขอบคุณจริงๆแล้วก็ขอบคุณสำหรับบรรดาชาวนักสะสมคลิปหน้าพบเจอกันใหม่ส่วนที่เหลือนี้ก็เดี๋ยวปอปาก็จะไปวางให้แอดมินเดี๋ยวแอดมินก็จะไปจัดการเองทางจำนวน ที่เหรียญท่านส่งมาโอเคโอเคหมดทุกอย่างเดี๋ยวแอดมินก็จัดการทางด้านราคา เงินของค่าเหรียญไปเนาะก็ขอบคุณขอบคุณหลายครั้งแล้วปอปาจะหนีไปนะง่วงนอน <laughs> ท่านผู้ชมฮะให้ทุกให้ เอฟ ซี ช่องของปอปาผู้ติดตามช่องของปอปานั้น มีความสุข คิดสิ่งใดให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาปอปาพูดจากใจจริงฮะมี เอฟ ซี ก็มีปอปาอยู่วันนี้ยาวมากว่าปีกว่าแล้วท่านผู้ชมฮะปอปาไม่คิดว่าปอปาจะมายืนได้นานขนาดนี้ด้วยก็ภาวนาปอปายืนไปเรื่อยๆได้มาพูดมาคุยมาซื้อมาขายเหรียญกับ เอฟ ซี ใครที่จะสนับสนุนปอปาก็ขอท่านผู้ชมฮะกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องของปอปาไว้ถ้าอยากให้ปอปายืนอยู่นั่งอยู่ตรงนี้ วันนี้ สวัสดีครับ